สวัสดีครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้ สั่งกาวของ LucernaPro นะครับ ก็ตัวนี้ผมติดตามมาสักพักแล้วเห็นเขาว่า เป็นแบบ ระดับ มหาเทพของวงการกาวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ผมมีปัญหาเรื่องรองเท้าวิ่งผมอะ สภาพรองเท้ายังดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่า กาวมันเสื่อม แล้วก็ลองสั่งกาวจากแอปพลิเคชันทั้งหลายนะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็ใช้ได้ประมาณนึง แต่ว่าพอวิ่งไปสักเนี่ย สักประมาณ ห้าหก โลก็เริ่มมีปัญหา แบบนี้อีกแล้ว ก็เลย ตัดสินใจลองสั่งกาวของ LucernaPro มานะครับ ตรงนี้เขาก็มีวิธี บอกอยู่ว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ยิ่งรองเท้าวิ่งที่ ที่ต้องรับภาระสำหรับเขาในวงการวงการภาษาวิ่งเขาเรียกว่ารองเท้าซิ่งนะครับ ก็คือมันจะมีรองเท้าที่ใส่แล้วค่อนข้างจะวิ่งเร็วก็จะเป็นภาระเยอะหน่อย มาดูว่า กาวจะเอาอยู่ไหมเดี๋ยวดูคลิปสองครับ ก็ตอนนี้ครบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันดูว่า ตกลงแล้ว มัน LucernaPro มันเป็นยังไงบ้างนะครับ กาวตัวนี้ อุ้ย ผมทาไว้ดีแล้วนะแต่ว่าผมก็ว่าผมแปะดีแล้ว มันทำไมเลื่อนก็ไม่รู้ น่าจะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ความผิดกาวนะครับ น่าจะเป็นที่ เอ่อ การแปะเทปกาวของผมนี่แหละ มันก็เลยเลื่อน ขอมันอยู่เหอะ มันอยู่ยังไงมันก็คืออยู่แหละ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมจะทำยังไงให้ผมถ่ายได้เนี่ย อ่ะทีแป๊บ เพราะว่าจากคราวที่แล้วเนี่ยผมใช้ กาวจากอ่าอะไรนะแอปพลิเคชัน Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ถามว่าอยู่ไหมก็ได้ประมาณนึง แต่พอไปวิ่ง วิ่งเยอะๆ เข้าเยอะเข้ามันก็กลายเป็นว่ามันไม่อยู่ แต่ทีเนี้ย โอ้ยโอ้โห เอาเรื่องให้ ดูดิ อันนี้เทปใสติดเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาจาก LucernaPro นะ แค่ว่าได้ยินกิตติศัพท์มานานแล้วว่าของเขาดี อ่ะ ข้างขวา ไอ้พื้นนี้หลุดล่อน โอเคติดไป เฮ้ยเออผมว่ามัน ขนาดผมติดแล้วมันเลื่อนนะ แต่เนี่ยแน่นตับเลย มีตรงนี้อ้าบ้างเพราะว่าตรงนี้ติดไม่สนิทนะครับ มันเกิดจากการที่ เดี๋ยวผมอาจจะต้องซ่อมนิดนึง แต่ว่าตรงนี้ด้านข้าง โอ้โห เนี่ย เฮ้ย อันนี้ต้องออกแรงดึงนะ แต่ตรงเนี้ย ตรงท้ายๆเนี่ย อันนี้คือกาวจาก Shopee Lazada นะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้ยังอ้าอยู่นะ ผม ผมเก็บไม่หมด แต่ตรงนี้เนี่ยคือแบบ เออ แม่งแน่นอะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงส่วนที่เป็น Air Zoom ทีแรกมันลอก อันนี้มีกาวย้อยนิดนึง แล้วมันอ้า ประทานโทษ แค่ ยังแน่น เอาตรงนี้ เออ ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ลืมทา เดี๋ยวต้องทาใหม่ เอาเดี๋ยวดูข้าง อันนี้แบบเรียวๆ ไม่ได้ตังค่าโฆษณา ข้างนี้จะมีปัญหาเรื่องไอแอร์ แอร์ซูมนะครับ พื้นไม่ค่อยลอกเท่าไหร่ ข้างนี้แอร์ซูมเกือบหลุดแล้ววันนั้น ผมวิ่งเร็วด้วย มันเลยแบบดังแปะแปะแปะ คุณพระ โคตรพ่อโคตรแม่แน่น แต่ว่าเออ อันนี้ผมผมติดไม่ดีอ่ะ มันย้อยๆ เยิ้มๆ อันนี้ก็ต้อง อันนี้ไม่ใช่ความผิดของกาวครับ ความผิดผมเอง ผมว่าโอเคนะ อ๋อ ตรงนี้มีโฟมฉีก อยู่ปัก ใช้ได้ครับ ผ่าน แนะนำเลย LucernaPro เออกาวแม่งดีจริงวะเนี่ย เฮ้ย